พาทุกคนมาชมบรรยากาศตอนกลางคืนนะ ตกแต่งแล้วก็ประดับไฟอย่างสวยงาม อันนี้ก็น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นั่งเฝ้าอยู่ คงจะไม่ไม่เดินเข้าไปข้างในดีกว่าเนาะ ชมบรรยากาศรอบๆนี้แหละ เดี๋ยว เมื่อยขาไม่อยากเดินแล้วค่ะ เดี๋ยวซูมมาดีกว่า จะได้เห็น ความสวยงาม นี่นะ ดูพระธาตุตอนกลางคืนดีกว่าค่ะ พระธาตุสีขาว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ลืมไป ถ้ามันเบลอก็ต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวเราถอยดีกว่าเนาะ จะได้เห็น เสียงรถ เสียงรถรบกวน ก็จะดูไม่ค่อยมีสมาธิ เอาเป็นว่าเราก็เดิน ชมความสวยงาม ของวัดพระธาตุหมื่นหินกันดีกว่าเนาะ นี่ค่ะดูดิสวยงามมากเลย บรรยากาศตอนกลางคืน มองด้วยตาเปล่านี่สวยมากเลยนะคะเนี่ย อยากให้ทุกคนได้ชมอ่ะ เอ้านกยังไม่นอนเหรอคะเนี่ย จิบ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 อยู่นกยังไม่นอน ดูสิคะสวยมากเลย ถ้าภาพมันเบลอหรือแบบ แพนกล้องเร็วไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีตูนก็ลืมอะ ดูภาพรวมๆเนาะ สำหรับใครที่ไม่ได้มาเที่ยวก็ ชมไปด้วยกัน จะเป็นคนถ่ายทอด ให้ชมกันนะ อ้าวอันนี้รถตำรวจเหรอ รถตำรวจจอดอยู่ข้างซ้ายอะ นี่แหละค่ะความสวยงาม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะ ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ